สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันพุธที่ 29 ตุลาคม 2568 ค่ะ วันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพัดหรือบางเรามาติดตามกันค่ะ จากภาพแรกนะคะภาพแผนที่อากาศผิวพื้นและตอนตี 1วันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าร่องมรสุมนะคะพาดผ่านอยู่บริเวณทางด้านภาคใต้ตอนกลางนะคะแถวจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี แล้วก็นครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมค่ะและตอน 10 โมงเช้าวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้นะคะ โดยภาพรวมมีเมฆมากค่ะ ต่อมานะคะเป็นภาพเรดาร์ชุมพรค่ะและตอน 10 โมงเช้าวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมานะคะจนถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะรวมทั้งบริเวณอ่าวไทยด้วยนะคะ หลังจากนี้ไปค่ะกลุ่มฝนพวกนี้นะคะก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาทางด้าน ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะก็จะปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดด้านตะวันตกต่อไปนะคะแถวจังหวัดระนองจังหวัดพังงาค่ะ ต่อมานะคะเป็นภาพเรดาร์หาดใหญ่นะคะและตอน 10 โมงเช้าวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็ห่างฝั่งออกไปของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านชายฝั่งจังหวัดสตูลแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ปกคลุมอยู่บริเวณจังหวัดยะลานะคะ กลุ่มที่อยู่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็อ่าวไทยนะคะก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนกลุ่มที่อยู่บริเวณจังหวัดสตูลแล้วก็ยะลานะคะก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาแล้วก็นราธิวาสต่อไปค่ะ รายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกสำหรับอุณหภูมิสูงสุดและว่าวัดได้ 34.2 องศาเซลเซียสที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ 22.9 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานีตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาตั้งแต่ 7 โมงเช้าและว่าจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้ จะเห็นได้ว่าและว่าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตรวจวัดฝนได้ค่ะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมานะคะจนถึงจังหวัดยะลานราธิวาสนะคะแล้วก็มีฝนหนักบางสถานี ซึ่งสถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดอยู่ที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีวัดได้ 40.4 มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก เนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ แล้วก็ทะเลอันดามัน ประกอบกับว่าร่องมรสุมนะคะพาดผ่านอยู่บริเวณทางด้านภาคใต้ตอนกลางค่ะ ทำให้วันนี้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายๆพื้นที่ แล้วก็จะมีฝนตกหนักได้บ้างในบางพื้นที่ โดยในแต่ละจังหวัดนะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ 30% ของพื้นที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาส การกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่ แล้วก็จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี แล้วก็นครศรีธรรมราช การกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ 60% ของพื้นที่ แล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ค่ะ ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง แล้วก็ฝนที่ตกหนักกันด้วยนะคะ คาดหมายอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง 23-26 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง 30-34 องศาเซลเซียส คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะ ถ้าเป็นตั้งแต่ชุมพรขึ้นไปนะคะ ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมแปรปรวน ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า 2 เมตรได้ ส่วนถ้าเป็นตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมานะคะ เป็นลมแปรปรวนเช่นเดียวกันค่ะ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า 2 เมตรได้ค่ะ ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวัง แต่ก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ คาดหมายสภาวะอากาศ7วันข้างหน้าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ในช่วงวันที่ 29 ตุลาคม จนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 นี้ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตลอด7วันข้างหน้านี้ค่ะ การกระจายตัวของฝนจะได้ประมาณ 60% ของพื้นที่ แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้บ้างในบางพื้นที่ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะ ตลอด7วันข้างหน้านี้ค่ะ การกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ 40-60% ของพื้นที่ แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักได้บ้างในบางพื้นที่ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพุธที่ 29 ตุลาคม 2568 ก็จบลงแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน